วันนี้พลาดไม่ได้เพราะแต่ละคันการันตีเลยฮะรถสวยมากๆ ไมล์น้อย ไมล์แท้สภาพกริบๆไม่ได้แตกต่างจากป้ายแดง ขออนุญาตเริ่มคันแรกเลยครับท่านผู้ชมครับ ท่านใดนะครับที่เป็นสายซิ่งนะฮะคันนี้พลาดไม่ได้เลยนะฮะเดี๋ยวขออนุญาตแนะนำให้รู้จักกับเจ้าตัว Ford Mustang นะครับ 2.3 EcoBoost นะครับปี 2019 คันนี้นะครับคันนี้นะครับเลขไมล์เพียง 41,000 เท่านั้นนะครับเจ้าของมือเดียวป้ายแดง การันตีครับไม่เคยชน ไม่เคยจูน ไม่เคยแต่งสีเดิมทั้งคัน เครื่องเกียร์ครับสภาพสดๆเลยครับพร้อมซิ่งเลยครับคันนี้ไม่ต้องทำอะไรเพิ่มแล้วคันต่อมาเลยครับกับเจ้าตัว Mercedes-Benz นะครับ A200 AMG Dynamic ปี 2022 นะฮะเลขไมล์น้อยมากๆ แค่เพียง 8,300 เท่านั้นสำคัญสุดครับคันนี้ฮะสภาพเนี่ยไม่ได้ต่างจากป้ายแดงเลย แต่ราคาเนี่ยห่างจากป้ายแดง 300,000 กว่าบาทเลยทีเดียวนะครับคันต่อมานะครับกับเจ้าตัว Mercedes-Benz AMG GLC 43 นะครับ Coupe 4MATIC ปี 2019 คันนี้ครับเลขไมล์แค่เพียง 25,000 นะครับยางครับเพิ่งเปลี่ยนใหม่ทั้งหมด 4 เส้นนะครับเป็นยางรันแฟตทั้งหมดเลย เจ้าของเดิมเป็นคุณหมอนะครับการันตีฮะรถคันนี้ไม่ช้ำแน่นอน สภาพภายนอกภายในใหม่มากๆนะครับคันต่อมานะครับกับเจ้าตัว Porsche Cayenne นะฮะ Coupe E Hybrid ปี 2021 คันนี้ครับเป็นสีพิเศษนะฮะสีเกรยอนนะฮะเลขไมล์แค่เพียง 14,000 นะฮะเจ้าของเดิมนะครับแรปใสนะฮะกันรอยทั้งคันนะฮะทั้งภายนอกและภายในนะครับพิเศษฮะคันนี้มีบันไดไฟฟ้าด้วยคันต่อมาเลยฮะด้านหลังนะครับกับสีส้มนะฮะสีสวยเด่นสะดุดตามาแต่ไกล กับเจ้าตัว Land Rover Range Rover Evoque นะครับ 2.0 ปี 2018 คันนี้ครับเลขไมล์แค่เพียง 68,000 เท่านั้นนะครับมาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซล 2.0 Ingenium นะครับเป็นเครื่องยนต์ดีเซลปีปัจจุบันรถออกศูนย์ Land Rover Thailand คันต่อมาเลยนะครับกับเจ้าตัว Mercedes-Benz นะครับ CLA 250 AMG Facelift ปี 2018 คันนี้ครับเลขไมล์แค่เพียง 7,500 เท่านั้น คันนี้ฮะการันตีเลยครับสภาพ 1 ในร้อยครับวิ่งน้อยมากๆ ที่จะหาสภาพสวยแบบนี้นะครับซื้อวันนี้ครับประหยัดจากรถมือหนึ่งป้ายแดง 700,000 กว่าบาทเลยทีเดียวนะการันตีครับสวยทั้งภายนอกและภายในนะครับคันต่อมานะครับกับเจ้าตัว Mini Cooper Clubman นะครับปี 2017 คันนี้ครับเลขไมล์แค่เพียง 30,000นะครับเป็นสีพิเศษ สี Pure Burgundy นะครับใครที่กำลังหารถใช้งานอยู่ใช้งานคันนี้พลาดไม่ได้เหมือนกัน เพราะว่าดูเหมือนเล็กแต่ภายในเนี่ยกว้างกว่าที่คิดเยอะเลยนะฮะ โอเคคันต่อมานะครับกับเจ้าตัว Porsche Cayenne นะครับ e-Hybrid ปี 2021 นะครับคันนี้เลขไมล์แค่เพียง 19,000 เท่านั้น ออปชั่นครับ คันนี้ของ Cayenne มีอะไรให้เลือกเจ้าของเดิมติ๊กเลือกทุกข้อนะครับ เรียกว่า full option เลยทีเดียวนะไม่ว่าจะเป็นเบรกใหญ่นะฮะหรือการ wrap ใส่นะครับทั้งคันนะฮะไฟท้ายแต่งครบทั้งหมดเลยนะครับและตัวนี้เป็นตัวท่อสปอร์ตนะครับที่สามารถปรับแต่งเสียงได้พิเศษครับคันนี้สามารถเปลี่ยนสัญญาผ่อนต่อได้เลยนะครับไม่ต้องจัดไฟแนนซ์ใหม่นะครับเป็นการซื้อเงินผ่อนนะครับในราคาเงินสดได้เลย นะฮะโอเคคันต่อไปนะกับเจ้าตัว BMW นะครับ 430i นะครับ M Sport ปี 2022 คันนี้ครับเป็นรุ่นฉลอง 50 ปีนะฮะรถเพิ่งออกมาได้แค่ 3 เดือนเท่านั้นครับ เลขไมล์แค่ 5,000 โลเท่านั้น ใครที่กำลังสนใจตัวนี้อยู่อยากจับจองเสียใจด้วยนะฮะคันนี้มีเจ้าของแล้วเรียบร้อย คันต่อไปนะครับกับเจ้าตัว Mercedes-Benz นะครับ A200 AMG Dynamic นะครับปี 2021 นะครับคันนี้เลขไมล์แค่เพียง 12,000 เท่านั้นนะฮะสีเดิมทุกชิ้นสวยทั้งภายนอกและภายใน ประหยัดจากซื้อรถใหม่นะครับคันนี้ 360,000 กว่าบาทเลยทีเดียว คันต่อมานะครับกับเจ้าตัว Mercedes-Benz นะครับ C300 BlueTEC Hybrid Exclusive ปี 2015 คันนี้ คันนี้ครับเลขไมล์แค่เพียง 58,000 เท่านั้นนะครับ คันนี้เน้นความประหยัดทาง Mercedes-Benz เองเนี่ยมีการเคลมนะครับได้อยู่ที่ประมาณ 29 กิโลเมตรนะฮะต่อลิตรเลยทีเดียว สภาพดีมากๆนะครับโอเคนะฮะคันนี้นะเจ้าของเดิมครับเป็นผู้หญิงนะฮะใช้งานคนเดียวนะครับเน้นไปกับนะที่ทำงานเท่านั้นครับภายนอกภายในเนี่ยสวยมากๆนะครับคันต่อมาฮะกับเจ้าตัว Mercedes-Benz นะครับ GLE 350 DE Plug-in Hybrid นะครับปี 2021 เลขไมล์ 35,000นะครับเป็นรถ SUV คันใหญ่นั่งสบาย ไกลนะที่ชอบการเดินทางไกลๆฮะคันนี้พลาดไม่ได้เลยฮะตอบโจทย์สุดๆเลยทีเดียว สามารถเดินทางนะฮะด้วยไฟฟ้าได้สูงสุดถึง 100 กิโลเมตรเลยทีเดียวนะฮะคันนี้ครับพิเศษเหมือนกันครับ สามารถเปลี่ยนสัญญานะฮะได้เลยนะครับไม่ต้องเสียดอกนะครับ ซื้อเงินผ่อนนะฮะในราคาเงินสดนะครับคันต่อมาฮะกับเจ้าตัว Mercedes-Benz นะครับ CLA 250 Shooting Brake AMG ปี 2017 คันนี้ครับเลขไมล์20,000นะฮะบอกเลยฮะว่าใครที่ชื่นชอบความแตกต่างคันนี้ฮะรับรองครับว่าไม่เหมือนใครเพราะเป็นรถที่หายากสภาพเหมือนป้ายแดง คันต่อไปนะครับมาพบกับเจ้าตัว Mini Clubman นะฮะ F54 LCI นะครับปี 2019 นะครับคันนี้มาพร้อมกับสี Indian Summer Red นะฮะสีสันสวยงามมากๆ เลขไมล์นะครับ 28,000 กิโลนะครับเป็นโฉมล่าสุดเลยนะครับคันสุดท้ายนะฮะกับเจ้าตัวเกียร์นะครับ Grand Carnival นะฮะ 2.2 EX นะครับปี 2018 นะฮะคันนี้ครับเลขไมล์ 32,000 กิโล เจ้าของมือเดียวออกห้างนะครับ สภาพยังสวยงามมาก ๆ ทั้งภายนอกและภายในนะครับท่านผู้ชมท่านใดนะครับ ที่ดูนะฮะรถ UPDATE STOCK แล้วทั้งหมด ต้องการข้อมูลคันไหนเพิ่มเติมต้องการรูปภายนอกภายในนะฮะหรือรายละเอียดรถนะครับ สามารถติดต่อฝ่ายขายเราได้ตลอดเวลาครับ